แล้วรถกูไปไหนอ่ะ
อ้าวเมียมึงขายแล้วอ่ะ
ขายอะไรบ้าหรือเปล่า
อ้าวไม่รู้อ่ะคุยกันเองอะเมียมึงขายแล้ว
เอาแล้วเมียขายทำไมอ่ะ
จะได้เอารวบรวมเงินไปทำแบรนด์ไงมันมีเยอะเกินไปรถที่บ้านอ่ะ
แล้วขายทำไม
ก็รถมันเยอะเกินไปเธอจะเก็บไว้ทำไมหลายคัน
ไม่รู้อ่ะคุยกันเองนะเมียมึงขายแล้วอ่ะ
เอาแล้วเมียขายไปเท่าไหร่
ไม่ถึงแสนอ่ะสามพันอ่ะ
โอ้ยเด็กเว้น
เน่ทุกคนมันมีเยอะนะก็ขายขายมันออกไปบ้างไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะ
อ่ะนั่นก็คันนึง ส่วนอีนี่ก็เอามาปั้นเองสองปีแล้วเพิ่งจะได้ขี่นะจ๊ะอ่าแล้วก็คันนี้คันในตำนานบอกว่าตัวเก่งเขาเดี๋ยวมึงเจอกูคลิปนี้ตัวเก่งใช่ไหม
เดี๋ยวขายเลยจ้าสามคันร้อยเดียวจะสามคันร้อยเดียว <laughs> เดี๋ยวตอนนี้รอรถสไลด์สั่งสไลด์มารับถึงที่เดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนไปรอดูได้เลยฮ่าฮ่า
นั่งรอรถสไลด์อยู่ นานเวอร์ไม่มาสักทีแสงก็จะหมดแสงหมดไม่เท่าไหร่
กลัวว่าอีแม็กมันจะมาก่อนตอนนี้พาหมาไปตัดขน อย่าอย่าเสร็จก่อนนะเดี๋ยวแผนฉันแตกหมด มาแล้วสไลด์มาแล้ว แล้ว เหลืองอีมาเลยค่ะทุกคน เต้ยสไลด์ออน
Okay.
เน่มันต้องเล่นใหญ่แบบนี้
นี่บ้าหรือเปล่า
ว้า
ฮะ
<laughs> ถึงก็ต้องจ้างสไลด์เลยอ่ะ โอ้นึกว่าจะมาพรุ่งนี้ เรามันต้องเล่นใหญ่อยู่แล้วบอกแล้วว่าอย่าให้แม่ได้แกล้งถอยถาดลงเลยจ้าเอาไปเลยสามคันสองหมื่น
จะบ้าหรือไง
จัดไป
<laughs> แหม
คันไหนบ้างหมดเลยใช่ไหม
เอ็กแม็กเอ็มแล้วก็ชาลีตัวโปรดเขาแหละเอ้ยเอ้ย ลูกชายอยู่พอดีเลยมีคนช่วยเข็นรถขึ้นรถสไลด์แล้วอ่าเปิดตัวผัวใหม่ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ใช่นะอันนี้เพื่อนแม็กนะจ๊ะเออ
มาแกล้งเพื่อนหน่อย
เออมาแกล้งเพื่อนเหงา
เพื่อนเหงา
แน่ใจนะ
แกล้งอะไรไม่แกล้งแกล้งขายรถแล้วเราก็แบบเล่นใหญ่เลยต้อง
แกล้งแกล้งในสิ่งที่มันรัก
เออแกล้งในสิ่งที่รักไหนว่ามาดิสามคันนี่เอาสักเท่าไหร่ดี
น่าจะได้สักหลายพันอยู่
โอ้โหหลายพัน
<laughs> น่าจะหลายพันอยู่
หลายพันอยู่ก็จะแกล้งขายรถที่มันรักทั้งหมดคือในบ้านเราเนี้ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่สี่คันใช่ไหมแล้วก็จะเหลือไว้แค่เวฟคันเดียวที่เป็นของลูกเดี๋ยวจะมาเออโละ
โละโละ โละทิ้งโละทิ้ง
มัดรวมแล้วยกขึ้นสไลด์ไปเลย <laughs> ตอนนี้มันไปตัดขนให้หมาอยู่ต้องรีบ
เราต้องรีบเราต้องรีบ
กลัวจะมาไม่ทันโอ้โหกลัวมันมาก่อนมันเอาหมาไปตัดขนไป
ลุย
แต่ว่าถ้ามันมาพอมันมาถึงใช่ไหมแกก็บอกว่าเอาก็เมียมึงขายให้กูแล้วว่ะมึงจะมาเอาคืนไม่ได้นะไอ้นู่นนี่นั่นแล้วก็แบบว่าแกล้งขับสไลด์ออกไปเลยนะ
ได้จัดไป ลุยเลย
เออให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใครไปจัดการ เอาคันไหนก่อนเอา
ไปหมดเลย
เออเอาเบสเบสเอาคันนี้ลง <laughs> แผนการเริ่มเบสห้ามบอกป้านะเวลาป้ามาไม่ใช่พอเห็นหน้าป้าปุ๊บเฉลยไม่เอานะเว้ย
ไปไปไป
บอกแล้วว่าอย่าให้แม่จัดหนักแกล้งฉันมาหลายคลิปแล้วคลิปนี้ฉันขอคืนบ้างก็แล้วกันไม่ว่ากันเนาะสามคันสองหมื่นอ่ะโอเคป่ะ อีกคันหนึ่งอันนี้คันในตำนาน
รถล่าสาว
คัน
มันไม่ถูก
คันแจ้งเกิดรถล่าสาวแหม
พาเบส
ไปช่วยดันดิดันทำไง
ดันตูดดันตูด
ดันขึ้นไป <laughs> ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร แกว่ามันจะเหวอไหม
มันก็ต้องมีนิดนึงอ่ะของที่มันรัก
แกว่ามันจะเชื่อไหมว่าพี่ขายอ่ะ
ไม่แน่
เดี๋ยวนั่ง เร็วเร็วมันจะมาแล้วไป เรารีบ กลับไปก่อนไหมทำเด็กหลังเด็กนะอันนี้อันนี้ เร็วสิวะไอ้สุดมือ
มันมาหรือยังวะ
อืม ดูต้นทางไว้ดูต้นทางไว้
เฮ้ยมันมาแล้ว ทำยังไงดีวะมันมาแล้ว
ต้องรีบไปแล้วทีนี้
ไม่เนียนๆนะถ้ามันถามก็บอกว่าเอ้าก็เมียมึงขายให้กูแล้วว่ะคือว่าเวทเนียนๆนะเว้ย
ได้
ห้ามหลุดนะเองอย่ายิ้มสิ
ต้องรีบมัด
<laughs> เดี๋ยวก็จะบอกว่าเป็นทำเป็นแบบถือกล้องถ่ายไว้เพื่อแบบว่าเป็นหลักฐานในการซื้อขายรถอะไรอย่างนี้เออ
เอารถกูไปไหนอ่ะ ฮะเธอ
อะไร
เอารถฉันไปไหนอ่ะ แล้วเอารถกูไปไหนอ่ะ
อ้าวเมียมึงขายแล้วอ่ะ
ขายอะไรบ้าหรือเปล่า
อ้าวไม่รู้อ่ะคุยกันเองอะเมียมึงขายแล้ว
เอาแล้วเธอขายทำไมอ่ะ
จะได้เอารวบรวมเงินไปทำแบรนด์ไงมันมีเยอะเกินไปรถที่บ้านอ่ะ
แล้วขายทำไม
ก็รถมันเยอะเกินไปเธอจะเก็บไว้ทำไมหลายคัน
ไม่รู้อ่ะคุยกันเองนะเมียมึงขายแล้วอ่ะ
เอาแล้วเมียขายไปเท่าไหร่
ไม่ถึงแสนอ่ะสามพันอ่ะ
โอ้ยเด็กเว้น โอ้ตายขาดทุนตายห่าเลย
มันจะได้ขาย มันจะได้ขายง่ายๆไง
แล้วขายได้ไง
ก็ขายไปแล้วคุยกับ
ขายไปแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหแล้ว
คุยกับเต้ยไปแล้วไงว่าเออเนี่ยจะได้เอารวบรวมเงินมาทำ
แล้วเต้ยก็ไม่ถามกูก่อนเลยเพื่อน
อ้าวก็เมียมึงบอกขายกูอ่ะ
เอ้า มึงไม่ถามกูสักคำเลยหรือ
คือขายแล้วจบแล้วไม่ทันแล้วเพื่อน
โอ้
เนี่ยคือก็ไปส่งเขาแล้วเนี่ย
แล้วมึงขายออกแล้วด้วย
ใช่
เออเธอไม่ขายก็ไม่ขายหรอกไอ้เหี้ยมึงเอาลงเลยเต้ย
เธอจะโวยวายทำไม มันมีรถหลายคันแล้วไงที่บ้านนะ
มีอะไรหลายคันมีรถลูกคันเดียวป้าเราขายอันนี้มันรถอันนี้ฉันเลยนะเนี่ยลูกรักฉันเลยนะเนี่ยเธอมาขายได้ยังไงฉันเพิ่งเอามาล้างเนี่ยปุ้ม
เอาก็เห็นมันมีหลายคันมันรกบ้านเธอจะไว้ทำไมยิ่งไว้นานมันก็ยิ่ง
มันไม่รกหรอกฉันแค่ออกมาเฉยน่าอะไรขายโอ้โหไม่ถึงแสนนะคะนี้ก็แสนหนึ่งแล้วปุ้ม
มันก็ยิ่งสึกหรอ ก็มันจะได้ขายออกง่ายๆไงจะได้เอาเงินไปทำแบรนด์เออ ไปเต้ยออกเลย
ไปละเพื่อน
โอ้โหอะไรเนี่ยเอา
ไปละค่อยว่ากัน
เอาเต้ยมึงเอารถลูกกูลงก่อน เอ้า
บายบาย
เฮ้ยเบรกเอาดิ อะไรนะเธอเธอขายได้ยังไง
บายบาย เอาก็ขายไปเถอะมันมีหลายคันแล้ว
โอ้โหแล้วดูออก
ว่าไงคำแก้วตัด
เฮ้ยมาคุยกันก่อนเธอ แล้วเธอขายรถฉันได้ยังไง
เออก็ขายขายไปเถอะเธอจะโวยวายทำไม
แล้วขายอะไรทำไมไม่ปรึกษาทำไมไม่ถามแล้วฉันอยากขายเหรือเงินทำเองก็มีแต่ทำไมต้องขายรถด้วยทำไม
เวลาเรา เอามีอันนั้นมันเป็นเงินเก็บเรา
แล้วมันไม่พอฉันขายอะไรก็ได้
ขายอะไรอะไรล่ะก็ขายไปเลยแล้วแหละจบจบจะได้เอาเงินมาทำแบรนด์เธอเราทำแบรนด์ถ้ามีกำไรเราค่อยเอามาซื้อใหม่ก็ได้
แล้วมันใช่รถฉันหรือเปล่าล่ะมันใช่รถฉันหรือเปล่าแล้วจะซื้อคืนน่ะ
มัน มันเก่า มันเก่าแล้วเธอไม่
เอ็มคันนั้นน่ะโอ้โหฉันซื้อด้วยเงินตัวเองทำงานปั๊มซื้อตัวเองนั่นน่ะปุ้ม
เออก็เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้รถมันเก่าแล้ว
โอ้ยเธอไม่เข้าใจคุณค่าทางจิตใจเลยเธอแม่ง
นู่นน่ะ
เธอขายได้ยังไงเธอคิดได้ยังไงวะเธอขายเนี่ยปุ้ม จะหนีไปไหน
เก็บไว้มันเปลืองที่เปลืองอะไรบ้านก็รกมันมีตั้งเยอะตั้งแยะตั้งหลายคันและ
เธอจะขายทำไม โอ้โหแล้วเธอแม่ง แล้วพี่เอกก็ไม่ไม่บอกป๋าเลยไม่อะไรเลยแล้วมันไปถึงไหนแล้วน่ะไม่ขายตรงนะปุ้มจะไม่ขายหรอกทำอะไรก็ไม่รู้
แล้วเธอจะมาโวยวายทำไมเนี่ยฮะขายขายไปเถอะจะได้เอาเงินไปลงทุนเก็บไว้มันก็ไม่ได้ทำเงินไม่ได้ทำอะไรให้มันมีประโยชน์อะไรขึ้นมา
โหกูไม่ขายมึงเอารถมาคืนกูเลยเต้ย ไม่เอาไอ้ที่กูไม่ขายแล้วมึงเอามาคืนกูเลย โอ้ยเฮียมึงก็เสียตั้งงานหนึ่งไม่ได้ไงเพื่อนไอ้เฮียมันมึงก็รู้อยู่ไอ้เฮียเอ็มกูอะ โอ้ยเฮียไม่เอาอะเพื่อนมึงเอารถมาคืนกูเลยเธอบอกเต้ยเลย
บอกอะไรแล้วก็ตกลงของเขาไปแล้วแล้วเขาก็มีคนรับซื้อแล้วมันจะเสียเครดิตเสียอะไรเต้ยมันจะบ้าเหรอ
ไม่เอาแล้ว
เออ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรให้มันจอดพังก็ได้
อย่างชาลีน่ะนะซื้อมาตั้งสองปีแล้วกว่าจะได้ขี่เห็นปะมันก็นานสนิมสนมยางเยิงอะแตกหมดแล้ว
ไม่เอากูไม่ขายไอ้เต้ยมึงเอามาเลยเฮียไม่งั้นมึงหักกับกูแน่เฮียไม่ต้องเลยมึงเอามาเลย
เออถ้าเขาโพสต์ประจานขึ้นมาล่ะเห็นไหมล่ะ
ไม่ให้เขามาด่ากูเนี่ยกูยอมเลยกูยอมรับผิดเลยกูให้ค่าปรับเขาก็ได้มีมาจงมาจำบ้าล่ะกูจ่ายให้ก็ได้ เออเดี๋ยวกูให้เลย
อะไรเธอจะเสียตังค์สองหมื่นรถก็ไม่ได้ขายเงินก็ไม่ได้จะมาเสีย
เสียหมดแหละฉันน่ะไม่สนหรอกฉันจะเอารถคืนอ่ะ
โอ้ยบ้าเหรอ
โอ้โหไม่ต้องเลยมึงวนกลับมาเลยไม่งั้นกูขี่ไปตามนะ
เธอรู้เหรอเขาไปถึงไหนแล้วอะ
มันขี่ได้ไม่ไกลหรอกรถขี่ไวอะไรได้ขนาดนั้น โอ้โห ย ไม่ได้เรื่องหรอก
ตา
ไม่ขายหรอก
ดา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 ควักเงินจ่ายเขาไปด้วยนะสองหมื่นอ่ะ
เออจ่ายเลยมาขายกันได้ไงบ้าบอ เออมันต้องงั้นแหละต้องเอามาต้องเอามาคืนไม่งั้นไม่ได้หรอก
ซ้ายเลยครับ ซ้ายเลยครับ ไม่ได้อะไร
ใครก็เคยกัน ขายไม่ถึงแสนบ้าบอ
ตาตาดาดาตาดาดาดา
เป็นไงล่ะหาเรื่องเล่นเสียเงินสองหมื่นเลยไหมล่ะ
เอามาให้แม่
หาเรื่องอยู่ดีก็ต้องเสียตังค์ให้แจ้งสองหมื่น
ไม่เกี่ยวกันนะคุยเอานะ
โอ้ยน้ำตาจะไหลเลยอะครับ
แล้วถือกล้องมาทำไมเพื่ออะไร
เอาก็ถือไว้เขาถ่ายเป็นหลักฐานในการซื้อขายแต่เกิดเป็นพงปัญหาอะไรเนาะเต้ยเนาะ
อืม
เออ
แล้วเนี่ยกูเสียปิดคำพูดเขาแล้วเนี่ย
เออเห็นไหมเต้ยผิดคำพูดแล้ว
เออไม่เป็นไรเราเสียครั้งหนึ่ง
อุตส่าห์บอกเขาไปบอกขายต่อไปราคาเท่าไหร่นะเต้ย
เหมาเหมาแบบอย่างนี้มันเก้าหมื่นห้าเอง
มึงบ้าหรือเปล่าโอ้ยยังไม่ถึงแสนด้วย
โอ้โห
เอาไว้อ่ะ
โอ้ยยังก็ไว
เออ
แล้วรีบใช้ตังค์ไง
เกิน โอ้ ตายกู
ทำไมจะต้องทำหน้าอยากจะร้องด้วยอ่ะ
ก็จะร้องอะดิ
ก็อีแค่มอไซค์จะอะไรนั่งหนา
มันไม่ใช่แค่มอไซค์นะ
มันมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้ว
มีไหมล่ะแบบเนี้ย
มี
ไม่มีหรอก
เตยมันบอกให้ฉันขายอ่ะ
ไอ้มึงบอกให้เมลขายเหรอ
กูบอกว่าเลยไม่ได้ใช้ก็ขายไปเถอะ
โอ้โหรถมึงก็ไม่ได้ใช้มึงไม่ขายอ่ะ
เออ
มึงไม่ได้ร้อน
เอายี่กูก็ไม่ได้ร้อน
มึงมึงได้ไปต่อทุนไงเพื่อน
เออ
ไม่เป็นไร
โอ้
ไม่ต้อง
ผิดคำพูดกันเลยเนี่ย
เดี๋ยวไม่ใช่หรอก
เอาไม่ใช่แล้วเธอจะมาโวยวายเธอจะมาเป็นเดือดเป็นร้อนทำไม
โอ้โหเสียเซลล์ดิ
จะกระวนกระวายทำไมไม่ใช่อ่ะ
เสียเซลล์ดิเสียเส้นดิต้องเสียสองหมื่นมึงไปเนี่ย
ต้องเสียดิคำประจำอ่ะ
เออ
เสียจริงปะเนี่ย
กูโดนประจานดิ
กูว่าไม่ใช่หรอกมึงแกล้งกูกันแน่เลย
<laughs> แกล้งอะไรใครยังจะลงทุนมาโอ้โหสไลด์มาก็ต้องเสียค่าน้ำมันนะเว้ย
เสียงานเสียการกูจะแกล้งใหม่
เออ
ไม่ใช่หรอกมึงตรงมันไม่ได้อ่ะ มึงชอบจะยิ้มอ่ะ
ไม่ได้ยิ้ม
เออ
แน่กูว่าใช่
เนี่ย
ตัวหมวกกันแน่เลย
เอาไงมึงก็โอนค่ามัดจำให้เขาไป
เออเออเออ
อ่ะจริงๆไหมกูดูหลักฐานการไอ้นี่คุยกับมึงกับเขาดิเดี๋ยวกูโอนให้เลยสองหมื่นนะ
เฮ้ยกูเอากูถามจะไปคุยกับพี่ปุ้มเนี่ย
เออ
อ่าแล้วมึงขวขายใครไปเอา
ขายพ่อค้าไป
ขายเราเงาหลักฐานให้กูดูกูโอนให้เงินให้
มีไหมล่ะอาจารย์นะ
ว่าไม่ใช่แล้วว่าไม่ใช่แล้ว
โก้ทำไมแล้ว
ก็เดี๋ยวมึงโกหกใช่ว่าใช่โอ้โหแค่เล่นอะไรกันเนี่ย
เห็นรักนักรักหนานึกว่าจะยอม
แล้วไม่แล้วไอ้เต้ยมาไงไปคุยอะไรยังไงดิวอะไรยังไง
ก็ไม่รู้เมียมึงโทรตามกูมาบอกขายรถอ่ะ
เหรอ
เออ
มันบอกแค่ว่าขายรถไง
ไม่รู้อ่ะก็ขายกูหิวตังค์ด้วยกูขายได้กำไรอ่ะ
เออ
สามพันไม่ถึงแสนใครไม่เอาอ่ะ
แล้วเธอไปคุยเตอร์ตอนไหน
เออ เออก็คุยตอนนั้นแหละตอนที่เธอไปตัดขนเอคำแก้วอ่ะเห็นเช็ดนั่งเช็ดหนาเช็ดจังเลยไม่รู้เช็ดอะไรโน่นอีกคันโน้นอีก
เล่นใหญ่เดี๋ยวนี้เล่นใหญ่มางั้นเถอะ
ไม่ได้หรอกเราต้องให้มันพอเบาๆแล้วก็ไม่ค่อยจะเชื่อไงอันนี้ก็แบบเหมือนไม่เชื่อหรอกแต่ก็น้ำตาซึมแบบว่าตาตื่นอยู่ทำเป็นไม่วิ่งตามไปเลยเหรอเมื่อกี้แสดงไม่ไม่รักจริงนี่หว่าเออ
รักไม่จริงอ่ะ
เออรักไม่จริงอ่ะไม่วิ่งตามอ่ะ
วิ่งตามไปกอดล้อแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต้องคุยให้รู้เรื่องก่อนดิ
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปนู่นเนี่ยมึงไปล้างที่จริงๆทำไงกูต้องนั่งท้ายกระบะไปเลยไงไอ้เหี้ยไม่ไหวนะไอ้สัตว์อย่างนั้นอ่ะ
ลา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 
มีความสุข
เด็กจะร้องไห้
อ้าวใครรถเสียย้ายบงย้ายบ้านหรือว่าอะไรวิ่งทั่วราชอาณาจักรทั่วโลกไปดาวอังคารก็ไปนะติดต่อได้ที่เต้ยสไลด์ออนเบอร์โทร
ศูนย์หกสองสามเก้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดแปด
นอกจากรถสไลด์แล้วมีอะไรอีกนะรับซื้อรถด้วยปะ
เออรับจัดสภาพด้วยเต้ยอ่ะสองทีร้อยยี่สิบห้าเออรถเสียยางแบนยางรั่วรถพัง
เออ
น้ำมันหมดแบตหมด
เออเออ
โทรเรียกเต้ยสไลด์ออนได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงยี่สิบห้ายี่สิบห้าชั่วโมงเลยแถมให้
Okay.
ผมไม่ได้นอน
ชั่วโมงนึง
พอไม่ได้นอน
ได้ว่าไม่ได้นอนอยู่แล้ว
ผมไม่ได้นอน
standby รอโอเค เบาๆแหละคลิปนี้ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายหรอกเจอกันคลิปหน้าทุกคนมีคนจะร้องไห้วะมีคนแบบว่าขมึงตึงหน้าเครียดคิ้วขมวดอย่าลืมโอนให้เพื่อนนะสองหมื่นอะ
สองร้อยก็พอแล้ว
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าแล้วทุกคน
เพื่อน